อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยเฮาและทาง around the world มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องพวงผกา Channel พี่น้องมื้อนี้พามากินตำหอยแครงใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง แล้วก็มีขนมเส้นขนมจีนแล้วก็ผักกาดมีแคบหมูพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ผักอันถั่วพูแล้วก็ผักกระถินยอดอ่อนๆพี่น้อง มามามาพี่น้องน้ำลายแตกมาค่ะมาค่ะจวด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  ปาดหอยแครงก็บ่ได้ตัวใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ชิมเบิ่งปาด อืม อืม อ้าย แบบปิ้นพี่น้อง อืม อืม แคบหมูพี่น้องจิ้มน้ำปลาแดก อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ได้เว้าเอาแซ่บอีหลี นัวเป็นนัว อืม ขอบคุณ ขอบคุณเอาแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำนัวมันไว้ ว้า อืม กรอบแขวแตกเลยพี่น้องแคบหมูกันนะ แมงวันก็ดังดีดิ อืม พริก ใช่ได้พี่น้อง บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ เผ็ดกับจมบ่เผ็ดป่ะ อืม มันแซ่บจ้ะ หอยแครงบ่มีโคลนบ่มีตมเลยพี่น้อง เพราะว่า ตอนซื้อมาน่ะ ให้เราเอาพริกป่น ให้เราล้างให้สะอาด แล้วก็เอาพริกป่นลงไปล้าง ใส่กันในน้ำ บาย หอยมันถือพริกมันก็สิอ้าปาก มันอ้าปากแล้วมันก็คายขี้โคลนออกมา บ่แหย มันก็บ่เหม็นขี้ตมพร้อม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง อืมหวาน แซ่บบ่มันยับมันยัง อืม โอ้แซ่บ อย่าลงหูคอเป็นอันขาด ลงหูคอแล้วเอาบ่คืนให้แล้ว <coughs> นาน ไผมักอัน บ่สุกหลายก็ลวกคราวเดียวพี่น้องแล้วก็เอานอกน้ำเย็น นอกน้ำแข็ง เอามาล้าง ก็สิแกะง่าย แกะ ตำแกะเปียกมันเหลือครึ่งนึง แล้วก็ตำน้ำจิ้ม แล้วก็ราดคลุกๆ อืม อืมแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย พริกร้อยเม็ดเมื่อวานห้าสิบมื้อนี้ร้อยเม็ด ร้อยอีหลีบ่ได้ตัว ร้อยแค้นๆ อืม อืม โอ้ มะนาวใหม่ๆพี่น้อง อ่า ชม <coughs> กรอบแขวแตก เอาแล้วเนาะพี่น้องแสบท้องแล้วมื้อนี้ โอ้ยถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องทางช่อง YouTube แล้วก็ช่องอันเพจพวงผกา Channel ชื่อเดียวกันพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เท่านี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ